นักเรียนมาแล้วป้าลุงเนาะ ประตูไม่ตู้ไปฮับมาเรียบร้อยพู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมเนาะมันนี่อากาศหนาวแน่ มันเย็นพี่น้องเอ้ยแบบมันลม มาแล้วมาแล้ว สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฮัลโหล ฮ่าฮ่าฮ่า เริ่มดีแท้ก็ ฮัลโหล ฮะ มาไหมอุ่นท้องก็ลงมา เดี๋ยวมาดู ขนมอุ่นท้อง
สบายดีก่อนเด้อ
นักเรียน
สบายดีเด้อป้า
เฮ้ย ของผู้ชาย
ได้ได้เสือคนละอัน
ของผู้ชายนี่นี่
คนละอัน
อืม
เจ้าคิดว่าลูกเจ้าเหล็กของยิ่งติ
ผู้ดูข่อยไม่ว่านไป นอนตื่นเด้ เบี้ย ป้าดผู้เอ้ย นอนแปนพระอาทิตย์ โอ้ใช้เกิบนี่ลูก ใช้เกิบบูบูแน่ โอ้แต่โอ้อาเฮียแล้วพวกนี้ โอ้โอ้โอ้ ผู้ทิศผู้ไปกอกเสาตำลำผู้ทิศ
ย่างไปลูก
ย่างไปลูกย่างไปได้ย่างไป ดินปานผู้ชาย โอ้โอ้โอ้ โอ้เฮ้ย โอ้
มันมันหางหน่อยเนาะ
เออ เขาต้องผูกยังใส่ทิศ ใช้เกิบไหมลูกใช้เกิบจะได้ เอาเกิบบูไป
ไม่เปล่าเลย
เนี่ยนะเนี่ยนะ
แป๊บนึงเด้อ
ไอ้ทิศผูกเชือกใส่ก่อนผูกตรงยางใส่ก่อน สบายดีป้าลุงนะไหน สบายดีป้าลุงนี่ พอน้ำ
ไปเล็กไปลง
เลยกินยังน้ำปลา อาบแล้วบ่น้ำนะ แต่ครูอาบได้ว้ายลมลมหนาวละมือลมเย็นนี่แก้มแตกเลยนี่ นี่ เฮ้ยมันหนาวมันขาดนะฮะ นิ้ว แข่งได้ใช่หรือ อืมเอาเกิบไปลูกไปเอาเกิบบูบูนะเกิบบูบูนะห้านะบิว เอาไปพูดมาชันมันขาดมันขาด พี่ใช่ไหมออกเดินพี่ออกเดิน ออกเดิน
เอาพี่ก่อนนิ้ว
มาเกิมประตูลูก เอาประตูเกิบมาให้เลยเอาไหมเอาไหมเหยียบก้อนขี้เทนะเจ็บเลย
เจ็บตีนนะเหยียบตีนเทหน่อยนะ
เพศผมงามแท้นี่ สักคุรี
เก่งแค่คนดีไม่ได้เห็นอย่างบ้านี่ดูบ้าง
เดี๋ยวพอดึงลูกอ่ะ
ไอ้ที่ทางมันเกี่ยวสอนได้เลย
อ่ะ
ก่อน เอาไปผมไปผมไป
เอาไม่เกิบนี่เอาไม่เกิบนี่เกิบเล่นของเราผมไป มันตีนตัวได้เห็นตกกินนี่
ยัง
ว้าวนะ
ไปไกลยังไม่นั่นแหละ
ตกลงหันได้กินนี่นะมันโต๊ะพื้นโต๊ะจักทิศ ว้าสิปิวขึ้นได้ดิ
ไปดิว
มา หอยทิศไฮ
ไปไป อันนั้นไปหู ผมลงมานี่ไปไปหูหูหู ใช้เกือบไม่ได้เอาบ่นะ
เกิบไหมเกิบนี่เดี๋ยวเราไม่ดึกไปเด้อ
เจ็บกระแหนะ
เอาดู
หลังเฮือนนี่
เอาเอาเอาไม่เกิบดิเอาเกิบก่อนเด่นหันเราใส่เกิบ
หลังเฮือนนี่ ฮ่าฮ่าฮ่านี่
โต๊ะนะ
อย่าแล่นมันอย่าแล่นมันอย่าแล่นมันมันประเภทยืนยืนยืนอยู่ ยืนอยู่ยืนอยู่เออ
โอ้ตามก้นกัน <laughs> ก็ไอทิดนิ้ว ประตูไม่ตู้ไปหับมาไปพี่น้องอีกเนาะ อย่าแล่นมัน อาทิตย์เอาหางสิก่อน โอ้เนาะ แต่กระโปรงสั่นแค่ เล่นมาทิตย์แล้ว ขึ้นแล้ว เอ้าเอ้า เอ้ยเหียนเอ้ยเกือบ อีกได้แต่เหิงอ่ะนี่นะ วะ สาวคู่เปียผมงามเท่าไหร่นี่ วะ นี่ขี้งูนะ เอ้ย บิว บิวไปโรงเรียนยังไงพ่อเตียงไปส่งบ่ ฮะ เป็นยัง
บ่ได้อ่ะ
เป็นยังคือบ่ได้ ให้ไปส่งจ้ะ หึ ประตูกับไผ เอออันนี้ฟังเอาเด้อป้าลุงเด้อเนาะ ดูบิวรี่ไปอย่างพอเตียงไปส่งให้ประตูไปส่งไปรับเนาะ ขึ้นชูงท่าโอ้โห
เสียงเราสั่น
มาพี่มันแดดนะลูก โอ้ชัดจังกันเลย
ระวังเด้อระวังเด้อ
มี เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาเนาะพี่น้องเอ้ย เวลาบ่เตียงยุ่งไปถ่ายเพื่อนเนาะบ่ไปส่งลูกไปรับลูกว่าซั่นเนาะ คือเฮาก็ฮู้กันแล้วเนาะ เรื่องไปรับลูกส่งลูกแม่พี่น้องเอ้ย
ชอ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 
ตอบว่าเอา
พนะเอ้ยเบลเมื่อไรพุ่น
ฮะ
เป๊ะ จอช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 อ
ฮะ
กอได้
ฮะว่าดู
จอจอชอชอชอ
ว่าหยังว่าดึกแท้
กอไก่
เอาดู
กอคอชอชอชอ
กกชชแช่แช่
เฮ้
นี่ค่ะ
คอจอชอชอชอ
ออกไปแล้ว
เอาพ่อมาได้ปะนี่นะ
กอคอชอชอชอ
อุ้ย
เพลงน้ำตังไหลคือเก่านะ
เพลงตั้งไว้คือเก่าชอชอแช่ชอแช่เหรอ
ชอชาชาชอชา
ถึงจังหวะคือเก่า
แพงแพงบ่แพงบ่น้อง
ยองยองยอง
แพง โอ้ขึ้นชูงเด้อพุ่น แล้วก็คาดอันนี้นะเนี่ยได้ถุงยางโอ้ลงหันชัดลงหันข้าง เฮ้ยเฮ้ยข้างดาว
เอาติดหาง
หางติด
หางติดหางติด
เอาให้มันต่อยเอา
เอาเรื่องเรื่องสิขาดนะ แล้วก็หางก็
ปล่อยมันพูขึ้นได้เลย
ได้ ครับต้องทางนี้ให้ทำ
บิวกินว่าขับปุ้นบิวไว้ กินว่าขับปุ้น
เอ้ยคือเราไปจะมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ หุ่นหุ่นขึ้นช่วงนะหุ่น นี่นะเบิ่งน้องนี่ฐานนี่ดึงไป
เอาไปเสียข้างของไม่ไปพวก
ดึงไปดึงไปลูกดึงไป
ไปมันสิชักกำลังเคลื่อนฮะ
ผูไปผูไปกอกเสาผูบิว
ผูกบิวผูกไว้บ่บิว
ผูกไว้แล้วเลย
ผูกไว้แล้วผูกว่า ผูกว่า
ผูกไว้ลูกผูกไว้ลากผูก
แล้วอยากจับวะ
ไปชิมันจับเฮ้ย
ผมอยากจับนะ
มันปิวหูหูเมื่อได้ค่ะ ฮ่าครึ่งประเภทผูกไว้ลูก
มันถึงหลังเคลื่อนนี่
เฮ้ย ดิเขาก็ว่าเออเออดึงเลยยิงปล่อยอะพี่
ผูกไปพุ่นบกก็ไม่ผูก
ละกลางไอ้ตุ
นี่มันถือกกว่านี่
ยังตกในเฮือนแล้ว ตกฟังนะพ่อวิวไอ้นุ่นมืออะไร ไอ้นุ่น
เป็นวะ ไม่
เออนั่นแหละ
ก็เอาไปไล่เด็ก
ไร
เกี่ยวไว้ตรงไหนนั่นก็ได้
โอ้ยสูงแค่นี้
โอ้โอ้โอ้ชูงดีนี่โห
ใจเชือกเชือกให้สูงเลยอยู่เว้ย เอาแล้วยักไว้ก่อนเชือกสิไหลอยู่มั้ง
มาพี่รามแดดนั่น
อีหลาได้สะดวกอีหลาเนาะอีหลาไปเด่นเนาะเด่นกับเขาบ่ หนาหยอง
เอาเอาเชือกก่อนดิพับพับลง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 
บันบันบ่ลงมันก็ลงหูดแล้วบันมันลงพื้น
เอาจะดึงมันนะ
อย่าดึงมันน้องหรอกไปเกินไป
มันยองได้ลูกป้อยขึ้นเลย
เออ ตาเพิ่นเดือมแล้วพี่ <laughs> อีกไรผูกไว้เพราะแล้วมันขึ้นเบิ่งเอา คอหักได้ <laughs> โอ้ยช่างคนไปรัดฟันเด้เบิ่งฮะเบิ่งหาไปรัดฟันมานะ เบิ่ง
อ๋อเดี๋ยว
สียังรัดฟันมานะ
นี่มึงเนี่ยจะนี่ตัวนะ
มาบอกน้องนี่บิวเห็นไหมพี่ดอกเห็นไหมพี่อย่าไปแก้มันได้ไปได้ มานั่งเบิ่งพี่
ฮะ
จะได้อายกล้าอีกได้มันหาจะเบิ่งเด้อ
เรื่องมันขึ้นชูงเลยว่าสิยาว
มาพี่ปล่อยขึ้นดูนะวิวของไอ้ก้าก็มีนะแม่นบ่ มือไอ้ก้าแม่นบ่
มันชื่ออยู่บนอะไรเท่า
บ่โรงเรียนเขา
เขาขายบ่
ของนั่นไก่เห็นหน่อยวะ
อือ
หนาวเรียนเขาแล้ว มาตายแหละ
อือ
อ่าอ่า
นักเรียนก็ซื้อแหละ
อืม
ถูกตัวนี้ เบิ่งแม่เขาฮักแบบนี้
อืม
เบิ่งสิสิ อืม
อืม
ไปนอนเบิ่งก็ได้อู่
เดี๋ยวนี่มา
หุ่นทางนี้กะ อาตีเพโบโยนี่
อย่าไปว่าเลย
ยังอะนะ
เมื่อไอ้ที่จากมือเลย
บ่ อืมพอใจ
อืม
ที่ออกมา นั่นเดี๋ยวจ้าเออเดี๋ยวจ้าเออ เป็นเดี๋ยวจ้าน้องเอาจ้ะ
ขี่แม่แม่ขี่
น้องขี้กันเถอะเอาแน่นอน
แม่ขี่ขี่แม่
มาขี้เข้ามา
ตัวเช็ดแบบไรตัวเช็ดแบบไรโอ้
เฮ็ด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 ลงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงเพลง ฮบฮบ
อืม
ได้สั่งอีก
มันเพลงถึงคุณนะ
เฮ้ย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  ฮะ เอ้ย
เห็ดขายได้เนาะตัวขี้กันกันสิขึ้นมาสิเออ
นี่ลองเบิ่งหน่อยวิว ยองลองนี่อะ อะ
เออไปพุ่มเนาะ
เขาอุ้มได้ปะ
เบิ้งมันแข็งเพลงเนาะ อืม อืมอืมอืม อืม
ยังมันเอาน้ำน้องอยู่ได้บิวนี่
อืม
เฮ้ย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  เฮ้ย อืมคักบ่คักบ่ไปโรงเรียนลูก
เกือบมันรอดตลาดแรกนะมันมีอ้วนเนาะมาเมใบสั่งไอ้ชื่อกล้วยทอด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 
ลงบ่ได้ลงนี่หรอ
ไม่ลงได้เลยแต่มีหมาถ่าไม่อ้วน
เอาเดี๋ยว
เอ้ยหมาชื่อใช้ใช้ขนมตัวนั้น ผมก็มาจากชุบน่องออก
มันมาแต่โรงเรียนนะมาบิว เราเราบอกเมียเรามาแต่โรงเรียนว่ะ
ตึงตึงตึง
ย้อยขายเครื่องเด้อ ยังเขตนั่นนั่นลงมาแล้วอี บ่ <laughs> โอเคตะโปดมาประตูน่ะ ลงมาเก็บขึ้นเลย
ให้มันลงแห้งก็ลงลงแห้งจะขึ้นอย่างนั้น
จับจับขึ้น
นี่มันลมลมบดเดี๋ยวปล่อยลงเลยจ้ะ
จับขึ้นตรง
พิงมาแล้วบ่บิว พวน ก็ต้องพิงเป็นไข่ป่าแบบแต่บ่ายโมงพู
ป้าบังป้าบัง
ลมยังบ่มาบิว
มันมีลมนี่ลมก็บ่ขึ้นแล้ว
ป้าเห็นแห้งเลยเห็นแล้วมันหาฮักแล้ว มันขาดเลยฮะ จับมันขึ้นเอง
ได้หางมันสิขาดแล้วลูก
จับมันขึ้นเองมันจับ ป้าป้าบังมันนี่
เห็นแต่ละเมื่อแต่เว้นพอนะละเมื่อแต่เว้น
มันเมื่อเรากลับไปอีก
เออ
อ่า
เมื่อมีตู้เหียนกับตู้ว่อง ให้มันสุกก่อนแม่ไม่อ้วนตามมาหุงเลยอย่าปิดมัน อืม มื้อนี้บิวชาวคู่พาสอนยังมื้อนี้นะแม่เห็นอยู่ ลำตังวายพ่อในห้องมือบ่ พ่อในไร เฮ้ยตึง เฮ้ยหนึ่ง ไอ้เด้อลูกไอ้เด้อเห็น
ไปแล้วขึ้นแล้ว
อารมณ์กำลังมาอ่าเฮ็ดดูเฮ็ดดู บิวเฉยๆกันกับแม่เลย
นอนมานั่ง
ลงมาก่อน
มีเงินบ่เบิ่งอะ
ทำกับบ้านจะตีไป
นะ เป็นยังคือบ่มี บ่ เป็นยังคือบ่มีเงิน
เข้าไปใช่อ่ะ
เฮาบ่ได้ใช้ ก็บังเสกหน่อยจะบิว
เออ
เออ
มันไปปล่อยบ่าวได้ที่ได้
ของไผสูงลูก
ปล่อยบ่าวได้ที่ได้หนึ่ง
ฮะ เอออดบ่ได้แล้ว
ปล่อยอ่ะไม่ได้ปล่อยลาย
นี่
มันเกี่ยวหลังเฮือนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปที่ชีวิตน้องนะบิว เทิงหืนว่ะเห็นว่าเหยียด ไอ้ก้าวปากน่ะเป็นยังคือคัน เป็นยัง
ตั้ง
<laughs> อืม เฮ็ดดูละตกแล้ว
เออไม่จับ
แม่จับ
โอ้ป้าเหนื่อยเด็ก
อืมพอเตียงจะไปไส
เปีย
ไปไสเรียกไส
พูด
ไปเฮ็ดในไรไปเวียกนะพอเตียงไปเฮ็ดในไร
ไป ไปใช้คลิป
ถ่ายคลิปแบบไหน เออเฮ็ดอะไรบ่
คือเจ้าเนี้ย
คือเจ้านี่ สวัสดีปะลุงบ่ เออพอเตียงไปหาเงินให้ไผ
บิว
เออหาเลยพะ
ลูกบิว
ฮะลูกไผ
ลูกบิว
ลูกวิวอืมช่วงนี้พอเตียงวิวขึ้นกำลัง
แม่ป้านคือไง
เด้งนวดเด้งเด้งเอาเลยบ่บิว
แม่ของไอ้ที่ก็ปอดนกของห้องก็ปอดได้
อืมอืม คือกันคือกัน
แม่ของไอ้ที่ของไอ้ที่บ่สูงอ่ะ
คือกันนั่นแหละ
แม่ของไอ้ที่บ่สูงอ่ะ
ให้อาทิตย์เอาลงในอาทิตย์จะเมื่อไร กินบ่ข้าวปุ้นเนาะ กินบ่ข้าวปุ้นไม่อ้วนที่ไหน
ของเขาสูงนะ
อือหือ
สูงแล้ว
อาทิตย์ของเขาสูง
เออ
แต่ว่าไปเที่ยว
ไปจริงๆนี่
ไปจริงๆบ่ยังจริงๆเที่ยวไส
ไปเที่ยวนั่นดิ
ไม่ใช่อันนั้น บอกมา
ไข่เจียว
หึ
มองไข่เจียวนี่
อยู่หม่องไข่เจียว อยู่ใช่หม่องไข่เจียวนะ
มองไปเดือนนี่
หม่องไข่เจียวหม่องป้ายเดือง อยู่ใช่ลูก
คนไหนจะวันนี่
อยู่สวรรค์ หม่องไข่เจียว
โมเมน
หม่องได้ค่ะ
ที่เขาไปนะตะกี้นะ
หม่องเข้าไปตะกี้อะไรเป็นอย่างเด้บาน
ยังจะมาได้เห็น
บ่ไม่บ่ไม่หม่องใด
ใช่
เด้มันลงน่ะพื้นน่ะ พื้นพื้นพื้น
ก็ลง
ลงมีลมเนาะ
พ่อนุ่นน่ะ
อืม โอ้ตะ
ถึงมันใจยศก่อนเด้อ
แข่งกันดูไผสิขึ้นสูงคือกันบ่ มาดู
พ่อสิไป อ้าว
<laughs> โอ้ยจับบ่ถึงดอก
ไปเลย ไปเลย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 
โอ้ยอย่าดึงมันน่ะอย่าดึงมัน
มันจะขึ้นเลย เป็นลมเหรอ
<laughs> เนี่ยไอ้ที่ดูหมากนึงเอา
ว้า
มันเจ้าไม่ยืมตัว
โอ้ว่ะ
ปืนกันไม่ไหวสิบอกใส่กล้องให้เด้อ
แอปเปิ้ลไงวะ ไม่ว่า
โอ้ยเปิ้ลใหญ่อุ้ย ให้ไอ้ทิศนะ
กูไปบ่อยๆใต้
แอปเปิ้ลไง
ตกลงมันสิเมื่อหรือบ่เมื่อนี่นะ
เกิดมานะบิวเอ้ย
ตอนเฮาวันนั้นมันกับตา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 ยอยู่
เจ้าก็ลงมาลองเบิ่งดู <laughs> เอาคุณละคุณน้องมาได้ไหมลูก
เนาะ ให้ลูกเห็นบ่ แล่นที่แล่นหา
<laughs> ใจ ไปได้บนพี่เลยจ้ะ
เออ
เดินไปเด้อก็เดินไปเด้อก็เดินไปเด้อเฮ้ยเดินไปเด้อเฮ้ย
จ้ะ
บนได้ขับปุ้นฮอดเมื่อกิน ยังเขียวๆ
อือ
เอาใช่
เอาหลังบ้านดิ
<laughs>
หมากสุดท้ายคิดแล้วบัดนี้ต่อมากันต้นนี้แล้วบัดนี้
อ่าตัวนี้สำหรับกระปั้น
ต้นนี้กินเบิดบ่
เล่นอ่ะป้าพิงเนี่ย
ต้นนี้กินเบิดฉันกับพูดแล้วไปหาต้นใหม่
นี่ป้าพิงได้ไปรับส่งลูกแล้วเฮ้ย
ไปรับตัวเราบ่มีพ่อมีแม่ไปรับพ่อแม่เราก็ผูกอยู่ให้อยู่หน้าลงผูก
<laughs> ขับรถกับบ่เป็นดิ
ขับรถก็บ่เป็น
คือว่าละมาตะเวทค่ะ
อ๋อ
บ่ละมานั่นคือมาหับอยู่ตู้เหียนนี่อ้าคนเต็มหลังรถนึงอันนี้
โอ้ โอ้เฮ้ยคนมาที่ใช่น่ะ
อัน
ฮะ
อยู่กินนี่ได้นะตู้เนาะทางเขากินนี่ได้
คนบ้านฮะบ่
ทางเขากินนี่ทางเขา
อ๋อ
ทาง
ฮะ รับ เอฟ ซี เออสบายดี ป้าป้า ป้าป้าป้าผู้ใดประตูว่างมาเลยพุ่น โอ้แม่นบ่
ทางเขาบ้านเฮากินนี่ได้เห็นอยู่
เอ้าไปยังน่ะยายไปยังสบายดี
เจ๊ของน้ำเลยนี่ เจ๊ของน้ำเลย
บ่
อืม
เห็น
ทางแหวบ้านเฮาเลย
อืม มีอะไรที่ใช่น้องพิงนะ
นี่ที่น่ะ
นอน นอนเลย เออมึงได้น้องคือสบายอย่ากินร้ายหวานไหมบ่นะ พิงนอนได้ก็
ไปเลย
ไปเด้อ น้องนอนเนี่ย
นอนนอน
น้องนอน
นอนนอน
อืมน้องมาสบายใช่ในเกือบ
ป้า
ใช่ในเกือบนะ
ป้าป้าป้าสี
<laughs> เอาคนคือมานั่งในนะพี่ลูกมาพี่
น้องพิงโดนแต่หัวมาอยู่
อืมอืม
พอเห็นผมน้องพิงอยู่
ว้าน้องพิงเป็นไข่น้องพิงนอนใส่เกือบลูก
แม่เขาเห็นน้องพิงอยู่
เอาใส่เกือบก่อนใส่เกือบก่อนใช่ไหมลูก
จะจะมาแต่เฮิงเดี๋ยวว่าเขาว่าเขาว่าน้องพิง
ใส่เกือบก่อน เออ
เออจะมาแต่หึงบ่
เออ น้องพิงนั่นมาก็แต่บ่ายโมงพูดน้องพิงนะ
จะมาแต่หึงบ่
เจ้านั่นเลิกยังโมงเจ้าน่ะ ฮะ
มาแต่ใบมู
มาแต่บ่ายโมงป้าโหลดเทียนละวะนี่ บ่ไอ้ลุงซื้อยังพุ่นน่ะ
จะเห็นไปบ่อยเลย
ในแบบไหน
เอาดีๆนะลูกหลุดมือนะฮะเราแตกนะฮะ
เอ อ
เอาไอ้ทิศ ได้เนาะ บอกไอ้ทิศไหม
ขายเครื่องให้ลุงกันเด้อ โอ้อะไรของฝากหนึ่งบิว เอาของฝากน้ำปลาปลาแล้ว เอาของฝากน้ำปลาปลาแล้ว
ฮะ
เอาของฝากน้ำปลาปลา
ยืดยืด ยืด
นี่
ยืด
ลุงกับป้าต้องไปส่งลูก เองเด้อเนาะให้พี่น้องไม่ไปไปส่งคือประตูไม่ตู้เนาะ
ทงน้องทงน้องคือว่า
เจ็บตาแห้ง้
จะเอโอ เจ็บบ่ลูกเจ็บตาบ่
ตาเจ็บตาเจ็บตาขี้มูก
อืม เอานั่นอย่างมันเดียวน่ะลงรถมันเช้าไว้อยู่
ยังอย่างเดียวไปเลยอย่างเดียว
ช่วยหน่ะ เอาชิมเดินเด้ใบเปนี่น้อยนะ แช่น้ำแล้วก็ช่วยน่ะ
หยาหยาโมเดียเซน้ำ
อย่างโมเดีย ให้เป็นตู้คือเพิ่นรถเป็นตู้ลืม
ใบใบใบตรงอันนั้นบ่ใบ
เออใบนิดหน่อย
มะขาม
เออนิดหน่อยนึง
แต่ว่า